สวัสดีครับ วันนี้ขอเป็นการเป็นงานหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็นำเสนออีกหนึ่งอาชีพนะครับ รับจ้าง เอายางมาติดกับเหล็กนะครับ รับประกันผลงานโดยช่างมืออาชีพนะครับ นี่ไปฝึกจากต่างประเทศกันมาหมดแล้วนะครับ พวกนี้ วัตถุดิบที่เราทำก็เป็นยางนะครับ ที่สั่งตรงมาจากต่างประเทศครับ พวกยางพวกกาวตัวนี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็ลองสั่งจ้างได้สั่งทำนะครับ ติดต่อสอบถามดูนะครับ รายละเอียด มากับผมเลยก็ได้นะครับ ทักแชทเข้ามา นี่ครับวิธีทำนะครับ รับประกันผลงานนะครับ ทุกชิ้นที่ออกจากมือช่างไปครับ ความคงทนไม่ต้องพูดถึงครับ แน่นตึ๊บ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ต้องเอาช้างมาดึงออกนะครับ ถึงจะออกนะครับ สนใจผลงานครับ ลองติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ